ศูนย์วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ที่เป็นท้องฟ้าจำลองแห่งหนึ่งของประเทศไทย อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตของเราแล้ว ก็ถูกปิดทิ้งร้างมานานแต่วันนี้เรามาดูว่ามีการปรับปรุงและเปิดให้เข้าชมได้อย่างไรบ้าง พบว่ามีการดำเนินงานปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และอาคารศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยมีงบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนเป็นเงิน 15 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในแผนงบประมาณปี 2568 ถึง 2569 แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความเป็นไปไม่ได้การปรับปรุงระบบฉายดาวดิจิตอลท้องฟ้าจำลอง และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ภายในอาคารศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ก็ยังคงต้องรอเพราะมีปัญหากับท่าเทียบเรือที่เกิดจากการผุกร่อน เนื่องจากน้ำเค็ม ซึ่งทำให้ต้องดูแลเพิ่มเติม เพื่อใช้ประโยชน์ในการปลูกป่าและศึกษาระบบนิเวศ ป่าชายเลน และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรจะรู้ว่าศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์นี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพมาก โดยอยู่ใกล้กับดอนหอยหลอดและติดชายทะเลทำให้มีบรรยากาศสวยงาม ซึ่งทางเดินเลียบป่าชายเลน และท่าเทียบเรืออาจจะเป็นส่วนที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมได้เพื่อให้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่และจะเปิดให้ประชาชนและเยาวชนได้เข้าชมและศึกษาหาความรู้ต่อไป แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปไม่ได้หรือไม่การปรับปรุงและเปิดให้เข้าชมนี้จะเป็นไปได้หรือไม่การดำเนินงานจะสำเร็จตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ควรจะติดตามและสนใจถ้าคุณมีความคิดเห็นอะไรก็ตาม ช่วยแชร์ความคิดเห็นไว้ในบรรทัดนี้ด้วยนะครับค่ะ